Beatnuts, Mr.
อุ้ย
Meth.
เกือบหมุน
You know how we do.
ยิงเรียบร้อยมาดิครับ 1-1 ครับ สักครั้งหน่อยเว้ย
Drinks in the house.
ใครที่กำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการซื้อขาย ID คุ้มค่าปลอดภัยต้องที่นี่เลย โดยพ่อค้ามืออาชีพผ่านการซื้อขายมามากกว่า 1,000 ครั้ง บริการรับฟรีแถมยังมีบริการโอน M ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยละกันครับอย่างที่หน้าปกได้เห็นนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการแข่งกับพี่ jameslick นั่นเองของ NR Sport Radio ของนักแข่งเองครับนี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครั้งหนึ่งเลยครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เจมส์ด้วยที่เสียสละเวลาว่างมาแข่งกับผมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยละกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆทุกวันเวลา 8 โมงเช้านั่นเองครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องใน YouTube ของเราก็สามารถสมัคร member ได้แล้วนะครับ ก็สามารถไปสมัครกันได้แล้วมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยผมขออนุญาตเปิดทีมแล้วให้ดูทีมของพี่ jameslick กันก่อนละกันนะครับ นี่เลยครับทีมของพี่ jameslick นั่นเองครับโอ้โหเป็นแผน 4-2-3-1 นั่นเองก็เป็นแผนที่ใช้น่าจะใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ 4-2-3-1 นั่นเองเป็นแผนยอดนิยมเลยครับ ก็หน้าเป้านี่เป็น ronaldo R9 บวก5เดี๋ยวขออนุญาต2โอ้ย วิ่ง 132ผู้ชม แล้วก็เป็นโอ้กุลิตตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นตัวที่แรอีกตัวหนึ่งเป็น PLH กุลิตบวก8นี่ครับตัวละประมาณน่าจะแสนกว่าล้านนะครับน่าแสนกว่าล้านจริงด้วยครับ
Okay.
แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นเนตเวดฝั่งขวาเป็นซองฮึงมินครับแล้วส่วนคู่กลางรับเนี่ยสเตฟานเอฟเฟนเบกแล้วก็ปาร์คจีซองนั่นเองครับส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่เป็นเอ็มบาบูแล้วก็ทีโอเฮอร์นันเดสแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กนี่เปาโรมอลดินี่กับคายวอลเกอร์เองครับแล้วประตูก็เป็นชิโบคูตัวของเรานั่นเองครับแล้วส่วนสำรองโอ้โหอองลีบีชาคริสเตียโน ronaldo เดอะบอยฟอยสไตเกอร์มาคอสจอเนเต้แล้วก็มิเกลเอสเซียงเองครับซึ่งแผนนี้เนี่ยผมให้ดูตามแผนนะผมจะมารีวิวแผนด้วยนะนี่เลยครับแผนของพี่เจมส์ลองเอาไปปรับใช้กันดูว่าชอบหรือเปล่าไม่ชอบตรงไหนลองคอมเมนต์ดูแล้วกันลองไปปรับใช้นี่คือแผนแรกนะครับอันนี้คือแผนที่2ครับ อันนี้คือแผนที่3นะฮะแล้วก็แผนนี้นะครับคือแผน1กับ4แกจะใช้เจอผมเนี่ย2ครั้งเดี๋ยวลองไปดูในคลิปกันละกันว่าแกใช้เป็นแผนไหนแผนไหนบ้างซึ่งมี2แผนนี่แหละก็จะมีแผน1แล้วก็แผนที่4นั่นเองนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันว่าพี่มันต้องรับมืออย่างนี้ข้อเดียวเลยครับวันนี้ผมจะมาเผยวิธีทำยังไงเมื่อเจอ jameslick นั่นเองครับยังไงไปรับชมที่ไฮไลท์ที่ผมแข่งกับแก2เกมได้เลยครับปิ้ว jameslick โหอ่อนให้ผมหน่อยละกันนะครับ ไปครับ ฟับ โอ้ โอ้โห อุ้ยโดนโอ้โหโดนเกี่ยวบอล เอ้ยไม่ล้ำเหรออุ้ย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 ล้ำหน้าก่อนยับแน่ นี่แหละครับคือพี่ jameslick นั่นเองนะ เฮ้ยเอาแล้วเจอ AI อ้าวเอ้ยอย่าเหวอเพื่อนอย่าเหวอ ไปครับตอเลส โอ้มานี่ไปครับซาร่าโอ้ยไม่ถึงว่ะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหตอเลสไปก่อนไปก่อนไปก่อนลงก่อนเพื่อน มาแล้ว มาแล้วหึงมินซองมาแล้ว เอ้ยโอ้โหล้ำมันอ่ะ อ๋อล้ำหน้าโอ้โหเกือบโดนไว ต้องคึงก่อนต้องคึงก่อนแหละฮะต้องคึงก่อนละฮะรถบัสสองแถวรถบัสสองแถวโอ้โหมาเอง โอ้โหมาแล้ว โอ้ย โอ้ยเฮ้ยอีกลูก โอ้ยยังไม่เข้าอีก โอ้ยเกือบไป ไปแล้วครับเฮนเดอร์สัน ไป โอ้โหดักอยู่แล้วอะดักอยู่แล้วอะแน่นเลยแน่นปักแน่นปัก เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อูซันโอ้ยเกือบ โอ้โหเกือบโดน jameslick ยิงนะครับลูกนี้ โอ้ยเกือบไปเกือบไปไปแล้วไปแล้วมานี่โอ้โหต้องคืนก่อนว่ะ ไปไม่ได้ครับ ปันโอ้โหนั่นเป็นกูตัวบวก8นะครับ ต้องใจเย็นๆเลยครับลูกนี้ โอ้ยโอ้ย ไปครับ ไปครับเฮนเดอร์สัน โอ้ซาร่าโอ้โหอ่านอยู่แล้วนะครับน่าจะปั่นนะแกน่าจะอ่านอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหต้องลงก่อน ลงก่อนลงก่อนเลยว่ะ โอ้หมดครึ่งแรกฮะ โอ้โหต้องสู้พี่เจมต่อนะครึ่งหลังเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้บังก่อนบังก่อนโอ้โหบังก่อนจะบังยังไงล่ะเพื่อนจะบังยังไงล่ะเพื่อน โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้โหตึงเลยเนี่ยแบบนี้ตึงเลยนะเนี่ย ตึงเลยนะเนี่ย โอ้โหยังเอฟเดชานยังหันไปดักได้อยู่อ่ะ กุลิตครับ เอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนจนได้ โอ้โดนจนได้ลูกนี้ เราต้องบุกแกซะหน่อยวะ โอ้เอาเราไปแตะบอลอะไรครับหน้า มีสิทธิ์โดนโอ้ยเกือบ โอ้โห คือแบบว่าเอาจริงเอาจังเลยนะเนี่ย โอ้โห อุ้ย เฮ้ยโยน 1-2 เฮ้ยสเต็ปนี้ไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะเนี่ย อุ้ยปันอุ้ยเกือบ อุ้ยโอกาสยิงครั้งแรกของกูมั้งเนี่ย ขอลูกนี้ ดันกิจ เกือบ โหแล้วพี่เจมเขาแบบว่าแน่นมากนะ jameslick อะ เราต้องค่อยๆป้าบ โอ้ยไม่ได้ไหมน่ะ โอ้ย โอ้โหคือโอ้โหโฉบบอลอย่างนี้ โอ้โหใครวะน่ะ โอ้โห โอ้โหแล้วแทงทีคือหลุดเลยอะ โอ้โห กูจะแย่แล้วเพื่อน จะแย่แล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมชาเก่งจังวะ กูเปิดแบบ โอ้โหเรียบร้อย เอาแล้วจังหวะนี้ ผิดเจม จังหวะนี้ คือ ถ้ายิงได้สักลูกมันก็จะดีโอ้โหแล้วครึ่งหลังโดนแบบว่าชาไปทั้งหมดเลยนะครับไปดูกันใหม่ครึ่งแมตช์ที่2ครับมาครับแมตช์ที่2ครับว่างเส้นสนามกับเจฟฟริกครับ เอาประมาณไหนล่ะเฮ้ย โอ้โหมันจะต้องประมาณนี้เรียบร้อย ไม่โดนเพิ่มคือกูเก่งมากแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย โอ้โหครึ่งปุ๊บจบข่าว โอ้โห โอ้โหโดนอย่างไว
Beat Nut.
โอ้ยอุ้ย เกือบหมุน
You know how we do.
ยิงเรียบร้อยมาดิครับ 1-1 ครับสักครั้งหน่อยเว้ย สักครั้งหน่อยเว้ย มาแล้วครับ1 เม็ดครับ ต้องใจเย็นให้ไว้ต้องใจเย็นไว้ โอ้ยอุ้ยมานี่ โอ้ยมานี่เสียดายเนี่ย เอาแล้วว่ะคุณลิดว่ะคุณลิดว่ะ เฮ้ย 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 มาจากไหนนะ ronaldo อุ้ย มาจากไหนวะนะ ฮึบเอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอะไรนั่นน่ะเอาไปเหวออะไรนะเพื่อน ไปแล้วมาแล้ว มาแล้ว ลงดิเพื่อน อ๋อ โอ้ลูกนี้ ลูกนี้โอ้ แล้วโจเลนไม่เข้าบอลละเพื่อนโจเลนโอ้ย โอ้ยเสียดายจุงแมตช์เนี้ยแต่ยิงได้ลูกหนึ่งละอ่ะถือว่าประทับใจละ ไปฮะโอ้ยเอาเทียโก้เพื่อน เทียโก้มาแล้ว ronaldo มาแล้ว อ่ะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไม ronaldo มันเก่งจังวะทำไมตอนเราลองเล่นเลยมันชอบยืนกลางสนามแต่พอพี่เจมเล่นยืนหน้าเป้าดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ว่าลูกนี้พี่มีโอกาสแบบว่าได้ลุ้นอยู่นะเนี่ย เปียง โอ้ย โอ้ อ่านบอลดีอ่ะแกอ่านบอลดีอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห โอ้ <laughs> อายในไลฟ์เลยจังหวะนี้โอ้พี่เจมส์ อ่อนน้อยๆ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ จังหวะมันได้พอดี <laughs> เยี่ยม อุ้ย ไปเพื่อน อุ้ย สักลูกหน่อยก็ไม่ได้นู่ เน็ตเวทโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยิงมันเข้าเลยโอ้โหลูกนี้อย่างสวย ปิ้วโอ้โห ปัง เละ <laughs> ดวงดีแท้ โอ้ 6-1โอ้โหอับอายเลยเนี่ย เฮ้ยไม่ฟ้าไม่ เฮ้ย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 อะไรอ่ะโหพี่เจมส์ยังมีเมตรที่7นะ เมตรที่7นี่ผมจบเลยนะอนาคตผมอะ โอ้โห โอ้โหยิงอย่างนี้ โอ้โหเละใช่เละโอ้โหยิงอย่างนี้ โอ้โหพี่เจมส์โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วซัดลูกนี้ บอลแบบข้ามกำแพงไปอย่างนี้เลยอะ โอ้โห ก็คือพี่จะบอกวิธีการเอาชนะ jameslick นะครับแนะนำว่าถ้าเจอก็กดออกเกมไปได้เลยนะฮะไม่ต้องเล่นต่อนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ เรียบร้อยโอ้ยิงออก โอ้โห ยิงออกได้ไง โอ้โหพลิกชนะโดเนท100โอ้โห ยิงอีกสักลูกจะยิงได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเอ้ย อิชเอ้ยโอ้โห บอลช้าดิโอ้โหลีลาไม่ยิงไม่ยิงไง ขอบคุณมากครับพี่เจมส์ขอบคุณมากครับที่มาเล่นด้วยกับปิงนะ มันพิมพ์ไม่ได้อ่ะนะพิมพ์บอกขอบคุณไงก่อน ขอบคุณมากนะครับพี่เจมส์ ขอบคุณมากครับพี่เจมส์ที่มาสนุกกันนะฮะโอ้โห ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมสนุกกันนะฮะเละไม่เป็นท่าเลยอ่ะ
://content.fbkk29-2.fn
โอเคครับ
fbcd.
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะพี่เจมส์ดูอยู่ขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะวิธีที่จะชนะ jameslick นะครับวิธีเดียวเลยนะครับ ออกเกมฮะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเจอพี่เขาอีกก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับพี่เขาขอบคุณมากๆแล้วที่มาเสียสละเวลามาเล่นด้วยนะครับ